มาครับ มาเจอกันกับอีกสามซองนะครับ ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับ เรามาดูนะครับว่าสามซองนี้เราจะได้อะไรกันนะครับ ลุย กับ ซองที่หนึ่งครับ ขออนุญาตถอดแว่นนิดนึง ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับ อืม ได้แบล็คด้วยนะครับ ซองที่สองครับ เป็นระหว่างเดินทาง กลับบ้านนะครับที่ ไปเจอชายปักมานะครับ ดูซิว่ารอบนี้เราจะได้อะไรนะครับ สามซองเราจะรอดไหมกับซองที่สามครับซองสุดท้าย ซองที่สามนะครับ ธรรมดาอยู่นะครับ และ ยังธรรมดาอยู่ครับ โอเคนะครับ สำหรับสามห่อนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งห่อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเป็นว่าเรามาลุ้นกัน กับห่อสุดท้ายครับ ในเมื่อสามห่อแรกนะครับเราไม่ได้นะครับมาลุ้นห่อที่สี่กันนะครับ มา ลุ้นกันกับใบนี้ครับ ธรรมดาครับ และ โอ้โหยังธรรมดาอยู่นะครับ ห่อที่สี่ก็ยังธรรมดานะครับเรายังไม่ได้วิบวับนะครับโอเคงั้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าวิบวับหรือ SSR เราจะได้ หรือเปล่า สวัสดีครับ